สวัสดีครับแฟนคลับช่อง5โมงเย็น แชนแนล นะครับ เนื่องจากกระแสตอบรับดีนะครับผมขออีกสักคลิปหนึ่งนะครับแต่คลิปนี้จะระบุลงไปเลยอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือ5โมงเย็น แชนแนล ละครสั้นๆมอบความสุขและบทเรียนชีวิต นักแสดงที่คุณชอบมากสุดคือใครบ้างไม่มีใครตอบผมเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมดีใจแค่เมนก็ดีใจแล้วครับคลิปที่แล้วบอกว่าอะไรครับคุณ ไม่แน่ใจนะ MUTCHI นะมัชชิมานะฮะเหมือนกันเลยค่ะดูทุกวันวันไหนไม่มี นี่เหงามาก555นะครับคุณไมมีนสาวอุบลนะครับดูทุกตอนติดมาก นะคุณอาริส FF ชอบดูเหมือนกันค่ะ คุณอเบ นานะดูเหมือนเลยนะครับดูเหมือนกันเลยนะ อันเนี้ยแต่ว่าผมไปเขียนในเมนก็ไม่มีใครสนใจแต่ไม่เป็นไรผมก็จะโพสต์หัวเลยแต่ตอนนี้แต่ก็ดีแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนแล้วไม่ได้หลายใจนะผม FC ตอนแรกๆ FC ปุ้ยเบอร์1นะฮะแต่ตอนหลังดูไปดูมาเนี่ยนะนุกเริ่มมาเป็นคู่แข่งนะผมชอบนุกตรงที่ว่าเวลาเขายิ้มเนี่ย ผมว่าเขาดูจริงใจแล้วเขาชอบแบบหัวยุ่งเลยบางทีก็น่ารักนะฮะแต่คลิปล่าสุดเนี่ยนะโอ้โหแบบเป็นผู้หญิงเอาแต่ใจซึ่งผมไม่ว่าแต่เผอิญโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ดีเสียงดังนะเขาโวยวายไอเสียงดังผมก็เลยอ่ะลดลงนะเลื่อนลำดับขึ้นมาครับ แล้วคนนี้ที่ผมประทับใจแล้วผมดูคลิปนะแรกๆเนี่ยเฉยๆนะ แรกๆดูไปดูมาเล่นดีเพราะเขาเป็นคนหน้านิ่งๆไง โอเคบางคนอาจจะชอบเพราะว่าเขาสวยผมก็ชอบความสวยของเขานะฮะแต่ว่าที่ผมชอบมากกว่าคือฝีมือการแสดงนะดูเหมือนนิ่งแต่ทำไมเขาเล่นบทแล้วดีนะบทร้ายก็โอ้โหแบบร้ายอยากจะตบนะ บทที่ดีแต่ผมชอบตอนเขาเล่นดีนะถึงแม้หน้าตาเขาจะดูร้ายๆเนี่ยนะคือคุณหมวยนะ โดยเฉพาะที่ผมบอกผมประทับใจที่เขาเล่นกับ นุกเรื่องของ ไอ้ไม่ที่เขาเล่นกับแม่หน่องนะโอ้แบบเป็นลูกแล้วอยากให้แม่หน่องฟื้นขึ้นมาอยู่ด้วยกันอีกวันหนึ่งอันนี้ซึ้งมากกับบทที่เขาเล่นกับนุกเนี่ยจริงๆผมชอบนุกมากกว่า นะแต่ก็ชอบหมวยด้วยนะก็คือเรื่องที่วันสุดท้ายของชีวิตไงที่หมวยเขาจะฆ่าตัวตายแล้วนุกเขามา ห้ามไว้อะไรเงี้ยเขาก็คู่นี้เขาก็เคมีดีไงแต่ตอนนี้นุกผมขอลงนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังน่ารักนะมีฉากนึงอะที่ผมประทับใจในคือประทับใจหลายฉากนะแต่ความน่ารักของนุกอะคือตอนที่สุดท้ายนุกเขาไม่มีอะไรกินใช่ไหมก็หมวยเขาก็ทำของให้กินนะแล้วเขาก็บอกจะดูแลนุกนะแบบว่าทำผมให้อะไรนั่นแล้วผมชอบตอนที่นุกเขานอนบนเตียงกับหมวยแล้วเขาก็สะบัดหัวผมชอบตอนเขาสะบัดหัวเนี่ยเขาน่ารักนะ นั่นแหละนะตอนนี้ก็ขอปรับเรตติ้งนิดนึงนะเป็นหมวยขึ้นที่1นะฮะเล่นได้ทั้งดีทั้งร้ายนะครับแล้วก็นุกมาเป็นที่2นะปุ้ยกับหยดเป็นที่3นะครับนะแต่หยดเนี่ยขำมากนะหยดเนี่ยเป็นนักแสดงที่ขำมากนะหน้าเขาจะแบบดูแบบดุๆหน่อยแต่ว่าจริงๆหน่อยแต่ว่าเขาขำนะเขาแนวโดยเฉพาะปากเขาว่า เนี่ยฉันแบบจะไม่ว่ามาว่าฉันไม่ได้นะแม่ค้า มาว่าซื้อลูกชิ้นแล้วไม่นั่นนะ อะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่า ห้าโมงเย็น แชนแนล ดีนะแล้วก็ให้คติสอนใจเดาทางไม่ได้นะแต่หลายๆตอนนี่ผมว่าแปลกๆนะผมดูบางตอนเนี่ยแบบมีอยู่2ตอนแล้วที่แบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้จริงเหรออย่างเช่นตอนนึงที่บอกว่า นิวเยียมาบอกว่าทองแล้วไอก็เชื่อโอนเงินไปโอ้โหแบบอะไรเนี่ยจริงเหรอแล้วก็แล้วก็คลิปล่าสุดเนี่ยนะที่ไองอนนุกแล้วไปคบกับอะไรนะปอนอย่างเงี้ย มันจะเป็นได้อย่างนั้นจริงเหรอแต่ไม่เป็นไรแต่โดยรวมผมชอบ channel ครับว่าไหนไม่คือบางทียุ่งก็ไม่ได้ดูหรอกแต่สมมติไม่ว่างมา 5-6 วันนะพอกลับมาดูปุ๊บก็ดูทั้ง3ช่องอ่ะห้าโมงเย็น แชนแนล พลุแตก แชนแนล แดด นะครับ ก็ นั่นแหละครับก็มันมีได้สาระได้แง่คิดหลายๆมุมนะแล้วก็ ที่ชอบที่สุดนะฮะเดี๋ยวฟังดีๆนะฮะ มีบางครั้งเนี่ยเรื่องในเรื่องเดินมันโทนเดียวกันเลยแต่จบแตกต่างกันนั่นหมายความว่าอะไรครับบางคนนะพอเจอเรื่องที่ทรงเดียวกันก็จะสรุปก่อนเลยด่วนสรุปไงแต่ มนุษย์มีความซับซ้อนไงไอคนที่เราคิดว่าไม่ดีหรือว่าเนี่ยต้องไม่ดีสุดท้ายก็อาจจะดีก็ได้ไอคนที่เราคิดว่าดีเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้ นะครับหรือตอนนึงที่ชอบครับนุกนะเดี๋ยวเอานุกนิดนึงนะเดี๋ยวน้อยใจ นุกเป็นประธานบริษัทนะใส่ชุดยามในตัวเขาหลวมไม่รู้เสื้อใครนะแล้วก็ฮานะแล้วก็แบบมาแบบว่าบางทีก็มาเป่านกหวีดแบบว่าเหมือนโบกรถอะไรอย่างเงี้ยฮานะหรือเล่นเป็นมอไซค์รับจ้างก็ฮานะ หรือแบบชอบอันหนึ่งที่เขา เล่นเป็นแบบ หนีออกจากบ้านนะตอนหลังดีมเขามาตามใช่ไหมรู้สึกเป็นคลิป2ตอนมาที่เขากุมท้องอ่ะเวลาหิวไม่มีอะไรกินไงมาซื้อแล้วโดนป้านองเอ็ดไปเนี่ยอันนี้ก็ดีนะแต่คลิปหนึ่งที่แบบเขาจะให้ไปดูต่อในเว็บตูนแต่ก็ไม่ได้ดูที่เขาหลอกให้เปลี่ยนตับหรือยกตับหรือไตเนี่ยให้กับแม่นะแม่ของไอซ์อะไรเงี้ย อันนี้อยากจะดูต่อนะว่าเขาไงแต่ว่าเหมือนกับเรื่องแนวแบบต่างประเทศเขาจะโหดๆอยู่นิดนึงนะแก้แค้นอะไรเงี้ยก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยถ้าคิดว่าตอนไหนที่ชอบเป็นพิเศษของ 5 โมงเย็นนะครับก็ เม้นมานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มากกว่านั้นนะครับ อยากจะฟังให้วิเคราะห์เรื่องอะไรช่องอะไรดาราคนไหนหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้กลยุทธ์ธุรกิจหุ้นต่างๆนะครับ เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ นะครับส่วน 5 โมงเย็นเนี่ย มันดูได้หลายแบบนะถ้าใครที่ดูเพื่อ เรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยนะก็อยากจะให้ลองมองในมุมความบันเทิงด้วยนักแสดงเขาเล่นดีนะ แล้วก็ถ้าใครมองแต่ในความสนุกบันเทิงก็อยากให้มองแง่คิดบ้างผมว่าแง่คิดหลายๆอย่างดีนะและทำให้ผมมีกำลังใจสู้ชีวิตนะถึงแม้ในเรื่อง คนที่สู้ชีวิตและมีเหตุการณ์ฟุกๆมาช่วยเยอะนะแต่ผมก็เชื่อว่าในความเป็นจริงอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะกว่าแต่ยังไงสุดท้ายถ้าคนที่พยายามและพลิกแพลงก็น่าจะได้ดี นะครับฝากไว้ตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ